ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมสอในช่องสอเช่นกัน เนื้อหาในคลิปนี้ผมจะพามาพูดถึงเรื่องคาบูและหัวฉีด ความแตกต่างข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไง ข้อแตกต่างระหว่างคาบูกับหัวฉีด คาบูเนี่ยจะอาศัยแรงดูดของเครื่องยนต์ ดูดอากาศผ่านช่องต่างๆ เพื่อที่จะให้ไปเจอน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันเข้าไปในห้องเผาไหม้ ส่วนหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดจะใช้แรงดันจากปั๊มติ๊กแล้วก็มาผ่านหัวฉีดแล้วก็ดันเข้าไปในเครื่องยนต์ แรงดูดก็จะดูดแค่อากาศ หัวฉีดเลยจะได้เปรียบเรื่องกำลังที่ค่อนข้างที่จะดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบในรถลูกสูบเท่ากันนะครับ คาบูเนี่ยจะต้องใช้คาบูเล็ก แต่หัวฉีดจะสามารถขยายให้ใหญ่กว่าคาบูได้ประมาณ 2 มิล ตัวนี้เปรียบเทียบจาก CBR Standard เลย ของคาบูเนี่ยจะมา 28 ส่วนหัวฉีดจะมา 30 มิล ถ้าเปรียบเทียบคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ข้อเสียของคาบูก็คือจะหนาจะบางจะดีไม่ดีอยู่ที่คนปรับเซต ก็คือถ้าคนปรับเซตมีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้หรือว่ามีการสัมผัสเกี่ยวกับรถนะครับ ดูอาการรถเป็นถึงจะรู้ว่าหนาหรือบางจะขี่ได้ยังไง จะ smooth ไม่ smooth อยู่ที่คนทำสำหรับคาบูส่วนหัวฉีดนี่ถ้าหลักๆมันจะเป็นตัวกล่องคุมแล้วก็จะมีโปรแกรมในกล่องว่ารถจะอยู่ใน closed loop เท่าไหร่ก็คือมันจะวนค่า AF หรือว่าค่าความหนาความบางอยู่ที่กล่อง เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์จับเซ็นเซอร์หลังจากการเผาไหม้แล้วมันจะจับส่วนผสมว่าหนาหรือบางหัวฉีด แล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิเซ็นเซอร์เรือนรีเร่งก็คือการเปิดปิดเปิดของข้อมือเรามันจะมีเซ็นเซอร์เพื่อที่จะจับเพื่อที่จะให้แกนของตารางเนี่ยมันวิ่งสัมพันธ์กับการเปิดคันเร่งและรอบเครื่อง ถ้าสำหรับรถหัวฉีดเนี่ยมันจะละเอียดกว่ามากคาบูเนี่ยจะอยู่ที่คนจูนแล้วก็คนขับ อาการข้อเสียของคาบูก็จะมีกระอึกกระอักตามที่เราจะเปิดคันเร่ง ต่อให้ทำเนียนแค่ไหนก็คือก็จะมีอาการให้เห็น คือรถคาบูก็คือมันจะออกเป็นค่อนข้างที่จะดิบดิบดิบเถื่อนๆแต่รถหัวฉีดก็จะขี่ง่าย แล้วก็อัตราเร่งดี ในการเร่งถ้าสมมุติรถทำเท่ากันเปลี่ยนจากคาบูมาเป็นหัวฉีด 1 รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้น 2 รถจะขี่ง่ายขึ้น อัตราเร่งหรือว่ากำลังรถเนี่ยจะขึ้นเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง แต่ถ้าถามว่าถ้าจูนดีๆ รถหัวฉีดเนี่ยจะวิ่งกว่ารถคาบู อันนี้เอาตรงๆก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยหัวฉีดมันครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ทั้งเรื่องอะไรที่มันถูกลง แล้วก็เรื่องการ remap หรือว่าการที่จะ ลบหรือว่าเขียนโปรแกรมใหม่เพื่อที่จะให้กล่องมันสามารถที่จะทำให้ได้มากขึ้น แต่รถคาบูก็คือด้วยกล่องกับน้ำมันมันแยกกัน น้ำมันก็คือจะเป็นส่วนของคาบู ส่วนองศาจุดระเบิดจะแยกไว้ที่กล่อง กล่องก็จะมีทั้งแบบจูนได้และจูนไม่ได้ แต่รถหัวฉีดเนี่ยน้ำมันกับครับไอ้น้ำมันกับระบบจุดระเบิดเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกัน การปรับเซตเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ tuner หรือว่าคนที่จูน แล้วก็หลักๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ที่แต่ละรุ่นแต่ละอะไรก็จะมีไฟล์ที่ตรงรุ่นของเขา แล้วก็สามารถปรับเซตได้ง่าย ทุกวันนี้ก็คือหัวฉีดมันก็เลยจะไปได้ไกลกว่า ถ้าเปรียบเทียบราคาหรือว่าต้นทุนในการทำนะครับ ถ้ามีงบอยู่ประมาณ1,000แล้ว จะอยากจะจบงานหรือว่าอยากจะไล่เซ็ตน้ำมันให้มันสมบูรณ์ก็คือคาบูจะจบเลย1,000แต่ถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ย1,000นี่ไม่จบรับประกันเลยว่าไม่จบแต่คาบูก็คือจบง่ายกว่าแต่ถ้าเปรียบเทียบประสิทธิภาพที่ได้ก็ไอหัวฉีดก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าแต่หัวฉีดมันก็ต้องจะแลกมาด้วยกับการกินไฟของรถที่มากขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันใช้ไฟมากขึ้นการที่จะอัปเดตระหว่างรถคาบูเป็นหัวฉีดเนี่ยจะใช้งบประมาณมากกว่าที่เราซื้อรถหัวฉีดมาทั้งคันแล้วมาทำอันนี้เป็นข้อที่ไว้พิจารณาส่วนเรื่องความแตกต่างของคาบูกับหัวฉีดก็1ก็คือพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรของหัวฉีดเนี่ยจะมีมากกว่าคอยจะเป็นคอยคนละแบบหลักการทำงานแบบเดียวกันแต่ว่าหลักการเพื่อที่จะให้ไฟออกนี่ต่างกัน คอยของหัวฉีดเนี่ยไฟบวกจะเข้าไปแช่อยู่ที่คอยแล้วก็จะอาศัยการลบจากกล่องเพื่อที่จะให้เกิดสนามแม่เหล็กในคอยแล้วก็ค่อยไฟค่อยจะออกไปที่ปลายหัวเทียนส่วนของคาบูเนี่ยจะอาศัยการเอาไฟเข้าไปในกล่องแล้วก็ดันไฟที่มีไฟแรงสูงออกมาเพื่อที่จะเข้าคอยแล้วก็ให้มันจุดอันนี้คือความแตกต่างของการจุดระเบิดแล้วก็องศาของคาบูเนี่ยคาบูจะเป็นแกนแนวเดียวก็คือขึ้นตรงขึ้นมาแล้วก็ไม่มี คือเป็นแกนเดียวครับก็คือรอบอยู่เท่าไหร่มันก็จะเปิดแค่เท่านั้นคาบูก็เหมือนกันในการปรับเร่งของคาบูเราเปิดเท่านี้มันก็จะจ่ายน้ำมันแค่เท่านี้รอบจะอยู่เท่าไหร่ไม่สนน้ำมันก็จะลงไปเท่านี้การขี่การอะไรเนี่ยมันเลยจะไม่เนียนเท่าหัวฉีดเพราะหัวฉีดเนี่ยสมมุติว่าเราเปิดคันเร่งเท่านี้ปุ๊บสมมุตินะเราพับคันเร่งขึ้นเลยปุ๊บ ไอการสั่งจ่ายทั้งไฟทั้งน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแกนเดียวมันจะวิ่งอิสระตามรอบเครื่องการขี่มันก็เลยจะ smooth กว่าสำหรับรถหัวฉีดพูดถึงกรณีเปรียบเทียบครับเครื่องลูกนี้เป็น CBR 150 คาบูเครื่องลูกนี้เป็น CBR 150 หัวฉีดทำเท่ากันคือลูก 66 มิลเท่ากัน ก็มาดูการเซตวันนี้ผมเซตมาโดยตรงก็ทำไว้เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนก็ถ้าเป็นรถมีคาบูอยู่แล้วก็คือเป็นคาบูเอ็นโปก็เราจะซื้อแค่นมหนูมาชุด100กว่าบาท ก็ประมาณ100ตีไป100แล้วก็เข็มเร่งอีก100เป็น200เพื่อที่จะให้ได้การเกลี่ยน้ำมันที่เนียนขึ้นแล้วก็ปริมาณน้ำมันที่มากขึ้นมันจะได้แล้ว2อย่างสำหรับรถคาบูก็ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็ เปลี่ยนหัวฉีดก็อยู่ช่วงนั้นผมซื้อน่าจะ300กว่าบาทใช้อยู่ประมาณ170 ซีซีจำไม่ได้ก็หัวฉีดก็ประมาณ300ก็ตัวนี้จะแพงกว่าเราซื้อ2อย่างของคาบูแล้ว100แล้วก็ก่อนต่อมาก็จะเป็นเพิ่มปริมาณคาบูหรือว่าเพิ่มปริมาณทางเข้า ID ก็เป็นขนาดปากเลื่อนตัวนี้เป็น32มิลตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ500ก็เพิ่มมาที่500ตัวนี้เป็น800ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับคาบูขนาดตั้งแต่28มิลถึง34มิลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทก็มีตั้งแต่ราคาถูกราคาแพงครับตัวนี้ผมซื้อมา534มิลก็ตีไป2อย่าง3อย่างนี้800อันนี้เท่ากันแล้วแต่คาบูเนี่ยจะได้การเกลี่ยน้ำมันหรือว่าการเปลี่ยนแกนของเรือแกนการจ่ายน้ำมันส่วนหัวฉีดเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนแกนการจ่ายน้ำมันต้องไป map ที่กล่องแต่ตัว CBR ตัวนี้มัน map ไม่ได้ผมก็เลยซื้อกล่องเป็นกล่อง API ตอนนั้นผมซื้อมือ2อยู่ ก็บวกกันไปแล้วเป็น 3,800 ตัวนี้เป็น 800 อยู่ ก็คือห่างกันอยู่ 3,000 แต่ถ้าเป็นรถสมัยใหม่ที่เป็นกล่องที่ remap ได้ ราคา remap ก็อยู่ตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักพัน ก็ตีไปกลางๆก็ประมาณ 1,100 ถ้าบวกการ remap ไปก็ประมาณ 1,800 ตัวนี้ประมาณ 800 ส่วนถ้าจะทำอย่างอื่นเพิ่มก็ถ้าในรถหัวฉีดก็จะมีหลักๆ ก็จะมีปั๊มติ๊กที่จะต้องเพิ่มแรงดันให้มันมากขึ้น หรือทำแรงดันให้มันคงที่เท่าเดิม ก็จะมีสักส่วนต่างก็จะประมาณอีก 500 สายน้ำมันอีก100เป็น 600 600 บวก 1,800 ตัวนี้ก็จะอยู่ 800 อยู่ ถ้าสมมุติในกรณีที่คาบูที่จะทำก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก1,100ก็เป็นกล่องไฟก็เป็น 1,800 กับ 2,000 กว่าบาท อันนี้ถ้าเปรียบเทียบใน step รถที่ remap ได้นะครับ ราคามันจะไม่หนีกันมาก แต่ถ้าเป็นรถที่ remap ไม่ได้ต้องเปลี่ยนกล่องครับ ตัวที่แพงก็คือจะอยู่ที่กล่อง มันจะกระโดดไปอีกเท่าตัว ถ้าสมมุติในชุดของหัวฉีดที่ผมไล่จบเนี่ยมันจะจบอยู่ประมาณ 4,000 กว่า 4,500 4,000 กว่าเนี่ย ส่วนคาบูเนี่ยมันจะจบอยู่ที่ 2,500 มันจะมีส่วนต่างอยู่ 2,000 2,000 เนี่ยผมสามารถที่จะเอา 2,000 ของหัวฉีดเนี่ยมาซื้อแคมใส่ตัวพวกคาบูได้เป็นแคมแต่ง อันนี้มันก็จะได้กรณีที่ในงบเท่ากันคาบูมันจะทำได้มากกว่า หัวฉีด แต่อัตราเร่งของหัวฉีดเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีแคมมาเพิ่มมันก็จะวิ่งกว่ารถคาบู คลิปนี้ผมทำเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆว่าเผื่อใครที่มองว่ากำลังที่จะแปลงหัวฉีด หรือว่าจะซื้อรถหัวฉีดมาเลย ผมแนะนำนะครับถ้าจะแปลงเนี่ยซื้อรถที่เขาทำหัวฉีดแล้วแปลงจบมา อันนี้คือเราจะเจ็บน้อยกว่า เพราะว่าถ้าเราเอารถคาบูมาแปลงหัวฉีดเนี่ยมันจะหมดเยอะ ส่วนในกรณีที่เปรียบเทียบกันก็คืออย่างเวฟ125 R กับเวฟ125ปาวานสมมุติลูกเดิมเท่ากัน 125 ที่เป็นหัวฉีดนะครับ remap แล้วจะต่างจากรถคาบูค่อนข้างที่จะเยอะกันรถหัวฉีด remap จบ หรือว่าเซตอะไรต่างๆเนี่ยรถหัวฉีดที่เป็นหัวฉีดตั้งแต่โรงงานมาเนี่ยจะวิ่งดีกว่า แล้วใช้งบน้อยกว่าในปีปัจจุบันนี้นะ แต่ถ้าเป็นการปรับแต่งก็ตามที่ผมเปรียบเทียบครับ ก็คือถ้าทำมากขึ้นไปที่จะต้องอัพทุกของเดิมใช้ไม่ได้ที่จะต้องอัพของใหม่ทั้งหมดนะครับคาบูจะใช้งบประมาณที่น้อยกว่า หัวฉีดก็จะใช้งบประมาณที่มากกว่า ส่วนข้อดีข้อเสียมีทั้งคู่ มีข้อดีทั้งคู่ มีข้อเสียทั้งคู่ อันนี้แล้วแต่คนชอบ ส่วนถ้าเป็นถ้าเราทำแบบ full หัวฉีดแล้วก็คือ full ทุกอย่างก็คือของนี่จัดเต็มมาแล้วหัวฉีดเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่าคาบู อย่างการที่จะไปจูนแอลกอฮอล์ 100%หรือว่าไนโตรมีเทนเนี่ยคาบูมันก็จะติดตรงที่ว่าปริมาณอากาศ หรือว่าทางเข้าเนี่ยมันเข้าได้น้อยกว่า อันนี้เราต้องยอมรับว่ารถคาบูมันเป็นของโบราณ แต่หัวฉีดมันก็เป็นของสมัยใหม่ มันก็ต้องแพงตามเทคโนโลยี ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไว้เปรียบเทียบเฉยๆ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม